ย้อนวัยสาวให้น้องกีกี้
ว้าแล้วทำยังไงดีล่ะ
เติมฟิลเลอร์
คือฟิลเลอร์เนี่ยนะเวลาเติมให้กีกี้นะคะมันทำให้กีกี้ดูอวบอิ่ม
ดูเต่งตึง
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วสวยมาก
เพิ่มความมั่นใจให้กับกีกี้ของเราใช่ไหมครับพี่หมอ
ใช่ เราสามารถเติมได้เนี่ยตั้งแต่ตรงแบบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรือว่าตรงปลายของสามเหลี่ยมหรือข้างในก็ได้จุด
ใช่
G spot ก็ได้นะคะสามารถมาปรึกษาหมอก่อนได้ว่าคนจะใช้แบบไหนยังไงดีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช้มากน้อยแตกต่างกันแล้วแต่ปัญหาด้วยถ้าไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเนี่ยแค่แบบอยากให้แบบเนินสวยอะไรเงี้ยเราก็จะเติมให้ด้านนอกแต่ถ้ามีปัญหาแห้งแตกคันอะไรต่างๆนะคะเราก็สามารถเติมด้านในได
ใช่ เราจะเติม ด้านในได้้จ้ะ
ซึ่งมันไม่อันตรายแล้วมันก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงสลายหมดไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
นะคะได้ทั้งแบบสาวๆแล้วก็สาวอย่างแบบเราด้วย
สาวสาว สาวแบบชาวเราก็เติมได้นะจ๊ะ
ใช่ สามารถเติมได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสาวๆเนาะหรือว่าที่อายุไปเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถเติมได้นะคะทีนี้
ใช่จ้ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง
เราก็สามารถใช้ตัวเลือดของเราเนี่ยเอามาปั่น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 แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปได้ตัวนี้ก็ยิ่งปลอดภัยใหญ่เลยเพราะเป็นเลือดของเราเอง
เป็นเรื่องของเราเอง
สามารถเพิ่มความว้าวเวลาทำกิจกรรมได้นะคะ
ใช่จ้าเพิ่มความแบบว้าววันนี้เราก็ไปกันแล้วนะจ๊ะแม่ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะ